อีกทีนึง
อันเนี้ยมันน้อยไปสี่ดอกนี่
แม่นบ่
เด้อ เดี๋ยวสิให้ตะปู สิบห้าดอกตั้งทั้งดอกเดียวทดสอบความเมาเบิ่งหลังจากที่เฮ็ดหลังคาแล้วเด้อ
ฮะ ให้ตีได้ป่ะ
เออ
อ่ะอ่ะหลังจากที่เฮ็ดหลังคาแล้วเด้ออ่ะ
เออ
เกมสนุกสนุกครับพี่น้องเอาไปเล่นกันเด้อสองสี่หก แปด สิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า <laughs> เป็นไปได้ปะเอาตะปูสิบห้าดอกเนี่ยไปนอนหรือไปตั้งนี่ยังก็ได้ทึ่งดอกทึ่งดอกทึ่งดอกเนี่ยดอกเดียวเนี่ยทึ่งหัวมันเนี่ย
อืม
ห้ามมัดตะปูจุ่มใส่กันแล้วไปว่าง เป็นไปได้ปะ เอาลองเบิ่ง
อยากอยู่
เอาลองเบิ่ง อยากบวกอยู่ดิ
มันจะเห็นไหน ตั้งมือนี่
เออมันจะเป็นไปได้ปะ
แน่เออ
อาจารย์ มันยากอยู่อาจารย์
ยากเลยเนาะเออดอกเดียวยังยากดอกเดียวนี่เป็นไปได้
อาจารย์เนาะ
แน่นอน
เดี๋ยวนะ
บ่ได้ดอก
อ่ะดอกเดียวเป็นไปได้
มันได้อยู่
แต่สองดอกนี่บ่ได้แท้
บ่ได้แท้ละ
แล้วสิบห้าดอกนี่มันสิได้บ่เนี่ย
ไว้เลย เออ
คือยากอยู่
ฮะ
ยากอยู่
ยากแม่นวะเกมสนุกสนุกครับพี่น้อง เราเขา
เดี๋ยวเส้นใช่ไหม
อ่ะเบิ่งเด้อ
อืม
สิบห้าดอกไปตั้งทั้งดอกเดียวเด้อว่าเขา
มัน หลายอยู่
อืม
สิตั้งกันได้แบบใด
เรื่องสิน
เบิ่งเด้อ
ไปที่นี่ของนี่
เอาต้องเลี้ยงตะปูกันเนี่ย
ก็นี่นะกูขี่ด้วยอยู่
เลี้ยงไว้ทีเด้อตะปูเด้อ
ก็นี่นะที่ฉันขี่ด้วยนะที่นี่นะ ฮะ บ่ไอ้ข้างบนนี่ฉันก็ขี่ด้วยดิ
เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงสับไปสับมาเด้
ไป
อืม
ฮะอ่า
มาเส้นนี้ อืม พอแล้ว
ตะปูเต็มนะ
อืม
ตะปูเต็ม ได้สิบสี่ดอกนะเอาออกดอกหนึ่งนะ ระวังไว้แบบสี่
อืม
จับดีๆเด้ จับดีๆห้ามหลุด
มือมันนิ่งจับใหญ่เลย
อ่ามือบนิ่งจับบ่ได้
ต้องขอก่อน
มันต้องบอกต้องบอกเขาดีๆว่าอิงใส่ตะปูอะไรตะปูสี่ปูสามอีก
ตะปูได้ได้เบิดนี่คือตะปูสิบสี่ดอกนะ เอาไปตั้งทั้งดอกเดียว
อืม
เห็นปะ
โอ้
ง่ายๆ <laughs> เอาไปเล่นเด้อเกมในวงเราเออนี่บ่ล่วงบ่ตก
แน่นอนแน่น
เห็นบ่ ที่แรกคิดว่าสิเป็นไปได้เป็นไปบ่ได้แท้แน่นอนเนาะที่แรกเนาะเออ
เอาทีเรียกมึงมึงทำให้ได้ก่อนเถอะ
หลักการของการเฮ็ดสะพาน จากแม่น้ำโขง
อืม
จากประเทศลาวมาประเทศไทย
แม่นแม่นอยู่
<laughs> อยากบอก
เขา